สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ วันนี้นะคะเดือนใหม่มาเป็นวันที่ 5 มกราแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานนะคะ ขอพลังงานให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ นกมองว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้รับข่าวดีจากคนทางไกลนะคะ จากคนที่คนรออยู่ จากคนที่คุณคิดว่า ที่คุณรอเขาอยู่อะค่ะ มันจะเป็นข่าวดีข่าวสารเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ย คุณนั่งอยู่บน King of Pentacles นะคะ ก็คือหมายถึงราชาของเหรียญนะคะ เป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่จะได้รับ เป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสดีในเรื่องของงานที่ส่งผลทำให้ได้เงินค่อนข้างดีอะค่ะ หรือไม่ก็เป็นงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ เป็นงานที่ส่งให้คุณได้เงินค่อนข้างดีมากๆนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาค่ะ คุณจะฝ่าฟันมันไปได้นะคะ แล้วก็ได้3ไม้นะคะ 3ไม้ในที่นี้ก็คือการมองออกไปข้างหน้านะคะ การคิดการพยายาม การไขว่คว้าหาโอกาสนะคะ เพื่อที่จะผลักดันให้ตัวเองเนี่ย ผ่านทุกอย่างไปได้อย่างดีนะคะ คือ passion มาเต็มมากในการใช้ชีวิตในเรื่องของงาน ในเรื่องของการหาเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคขนาดไหน คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ กิจการออนไลน์นกมองว่าโอเคนะคะ ยังประคับประคองไปได้ ถึงแม้จะเต็มไปด้วยแบบ คู่แข่งใบนี้อีกอย่างนึงหมายถึงคู่แข่งอะนะคะ หมายถึงว่า ปัญหาอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้ คือปกติเนี่ยมันอาจจะเป็น เวลาห้างร้านหรือกิจการหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มัน complete เนี่ยมันจะเป็น4ไม้ แต่อันนี้มันมาแค่3ไม้ 3ไม้ในที่นี้ก็คือว่ามันยังไม่เต็ม4แต่นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นการพยายามดีด พยายามดิ้นรน พยายามไขว่คว้าหาโอกาสนะคะ ใช่ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า อันนี้ไพ่มันจะขึ้นเป็นในเรื่องของเรื่องงานนะคะ แล้วมาดูกันดีกว่านะคะว่า แล้วความรักนะคะ ความรักที่ไพ่อยากจะบอกหรืออยากจะแชร์อะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 5 เพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ พี่ไพ่เขาอยากจะส่งมอบพลังงานดีๆอะไรให้กับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ นกใช้ไพ่คนละสำรับนะคะ ความรักแบบ ถ้าตีอีกนัยหนึ่งก็คือมันจบละ มันสิ้นสุดความเจ็บปวดละ มันจะ start up ใหม่ เริ่มต้นใหม่ละ ที่มองอย่างนี้นะคะ คือมันได้2เหรียญมา 2เหรียญเนี่ย ความหมายก็คืออาจจะหมายถึงคนที่ มี ไม่ใช่คนเดียวอะค่ะ เป็นคน2คน เป็นการไปมา ไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้คงที่อะค่ะ มันไปไปมามาไปไปกลับกลับวนลูปกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มานานแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะตัดก็ตัดไม่ขาด จบก็จบไม่ได้ เดินไปเดินมาเดินไปเดินกลับวนๆกันอยู่แบบเนี้ยค่ะ มานานแล้ว เป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเราให้เขาไป10อะ แต่เราได้คืนกลับมาแค่5มันไม่ถูกเติมเต็ม มันรู้สึกแบบหนาวเหน็บอะ ใจมันไม่โอเคเลยอะ ใจมันเศร้า ใจมันทุกข์ ใจมันรู้สึกแบบ ทรมานนะคะ มันห่างเหิน มันเจ็บปวด มันแบบ ทำไมอะไรอย่างเงี้ย ความรักที่ให้ไปอะ มันเคยให้ไป10อะ มันควรจะได้กลับคืนมาบ้าง แต่เขาคืนกลับมาให้คุณแค่5 แล้วเป็นคุณน่ะที่วิ่งตามเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ 10ดาบมาก็คือคุณพอแล้ว คุณไม่อยากที่จะแบบ ต่อไปต่อละ คุณไม่ว่ายังไงก็ตามคุณจะตัดใจให้ได้ คุณจะจบให้ได้ คุณจะพอแล้ว คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณอยากที่จะให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้ไปเจอคนใหม่ได้มีความสุขอะค่ะ คือพยายามที่จะจบ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่แบบสิ้นสุดละ นี่คือเรื่องของความรักเนาะ ก็เป็นพลังงานดีๆนะคะ มันหมายถึงว่ามันไม่แย่ไปกว่านี้แล้วอะ มันจบแล้วอะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ดูให้อีกใบหนึ่งนะคะ เนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นเริ่มต้นกับ อาจจะมี passion ในเรื่องงานเข้ามาแทนที่อะค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในนี้มันหมายถึงว่าคุณอาจจะ กลับไป enjoy กับชีวิตตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินโฟกัสในเรื่องของงานอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ นั่นคือลักษณะของความรักที่พี่ไพ่เขาอยากจะบอกเนาะ อันนี้เป็นพลังงาน สำหรับวันนี้นะคะ โดยภาพรวมนะคะ อาจจะมี lead ได้ 1-2-3 วัน หรือในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เป็นพลังงานของไพ่รวมที่อยากจะบอกเรานะคะ เป็นพลังงานรวมที่ พลังงานที่พี่ไพ่อยากจะบอกให้กับทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ส่งมอบความสุขด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องงานที่คุณจะฝ่าฟันมันไปให้ได้ มุ่งมั่น passion มาเต็มมากในการทำมาหากินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักที่พอแล้วสิ้นสุดแล้วนะคะ ไม่แย่ไปกว่านี้แล้วหลังจากนี้นะคะ สตาร์ตตัวเองเดินหน้าต่อไปนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ แล้วคุณจะมี passion ในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ เหมือนตอนนี้อาจจะ lead เรื่องความรักออกไป ในช่วงนี้อะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนกขอดูเป็น status ของความรักความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือให้ละกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่ ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะว่ามันจะไปยังไงนะคะ ขอพลังงานพี่ไพ่นะคะ ขอพลังงานพี่ไพ่ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ นกมองว่าคุณกำลังดิวอยู่กับคนที่เขามีครอบครัวแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้ว มีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็คุณดันไปเจอกับคนที่เขายังรักอิสระนะคะ หรือไม่ตัวคุณเนี่ยค่ะอยู่ในวังวนเนี้ยค่ะ ก็คือไปดันไปเจอคนที่เขายังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใคร ยังรักอิสระนะคะ ลอยไปลอยมา ยังมีฟีลที่ยังอยากจะลันลากับการใช้ชีวิตนะคะ แต่ถามว่าเขาตัดคุณได้ไหม ไม่ตัดนะคะ เขายังถือคุณไว้ ถือแบบเหยียบกอดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูแลค่ะ คือไม่ปล่อยให้เราเป็นอิสระ แต่ว่าพอเราจะไปอ่ะ เขาก็มารั้ง แต่ว่า พออยู่อ่ะ เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจอะค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ที่พี่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็ มันทำยังไง คือมันดันไปเจอคนแบบนี้ค่ะ ใช่ มันไปเจอคนที่ ถ้าเขามีครอบครัวแล้ว เขาก็ยังฟีลที่ยังอิสระอยู่อะไรเงี้ย ยังไม่อยากยึดติด ยังไม่อยากผูกมัด ยังอยากเที่ยว ยังอยากลันลา ยังอยากสังสรรค์กับยัง enjoy กับชีวิตมากๆ ยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใครอะค่ะ แล้วก็ถ้าคุณจะเดินจากเขาไป เขาก็ยังไม่ยอมนะคะ เขาก็จะทักหัก กอดคุณไว้อย่างนั้นนะคะ พอคุณจะไปเขาก็จะตาม พอคุณทำใจได้ไม่สนใจเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะตามมา แต่พอคุณกลับมาอยู่มาคุยกันดีๆแล้วอย่างเงี้ย พอสักเขาก็หายอีก มันจะเป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ น้อมรับพลังงานบวกดีๆด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องงานนะคะ เรื่องความรักนะคะ แล้วก็ปัญหาทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายลงไปนะคะ